คลิปนี้เป็นของฝากสำหรับลูกทุกคน พ่อแม่ก็แก่เฒ่า จำจากเจ้าไปไม่อยู่นาน จะพบจะพ้องพาน เพียงเสี้ยวกาลของคืนวัน ใจจริงไม่อยากจาก เพราะยังอยากเห็นหลาน แต่ชีพมิทนทาน ย่อมร้าวรานสลายไป ขอเถิดถ้าสงสาร อย่ากล่าวขานให้ช้ำใจ คนแก่ชะแรวัย ย่อมเผลอไผลเป็นแน่นอน ไม่รักก็ไม่ว่า เพียงเมตตาช่วยอาทร ให้กินและให้นอน คลายทุกข์ร้อนพอสุขใจ เมื่อยามเจ้าโกรธบึ้ง ให้นึกถึงเมื่อเยาว์วัย ร้องไห้ยามป่วยไข้ ได้ใครเล่าเฝ้าปลอบโยน เฝ้าเลี้ยงจนเติบใหญ่ แม้นเหนื่อยกายก็ยอมทน หวังเพียงจะได้ผล เติบโตจนสง่างาม ขอโทษถ้าทำผิด ขอให้คิดทุกโมงยาม ใจแท้มีแต่ความ หวังคอยช่วยอำนวยชัย ต้นไม้ที่ใกล้ฝั่ง มีหรือหวังอยู่ได้นาน วันหนึ่งคงล้มไป ทิ้งฝั่งไว้ให้วังเวง